วัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้ขอขึ้นเหนือค่ะ พี่น้อง จะพามาทำน้ำพริกอ่องนะคะ เยาก็บ่ได้เก่งอาหารเหนือนะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดตามใจปากเจ้าของนะคะ ส่วนผสมหลักๆค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศสีดาค่ะพี่น้อง เยาหั่นแล้วก็ล้างเอาเม็ดออกนะคะ แต่ว่าก็สิบ่ได้ออกดีปานใดดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าให้มันออกแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะ แล้วก็พริกนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะ พริกน้ำพริกอ่องนะคะพี่น้อง เยาบ่ฮู้เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะคะ เยาซื้อแบบสำเร็จรูปมาค่ะนะคะ เป็นแม่บ้านที่ทันสมัยแล้วก็ง่ายแฮงค่ะพี่น้องนะคะ ดีกว่าสิมาโขลกเองค่ะ ซื้อแบบสำเร็จรูปมาผัดเอาค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ พี่น้องสิว่าเป็นหยังคือต้องล้างบักเขือนะคะ พี่น้องบ่ต้องล้างบักเขือเทศก็ได้ค่ะ แต่ว่าเยานี่เฮ็ดให้ผู้เฒ่าเขากินนำค่ะพี่น้อง ย้านมันไปติดลำไส้นะคะ เยาก็ล้างออกแค่ส่วนหนึ่งค่ะ ที่เหลือก็เอาไว้อยู่ค่ะ บ่ได้ล้างหมดนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นค่ะ เรามาผัดนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนพริกแกงนี่ค่ะพี่น้อง เป็นพริกแกงของน้ำพริกอ่อง เยาก็บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นจั่งใดนะคะ เป็นน้ำพริกอ่องค่ะ พี่น้องสามารถใส่ตามใจปากเจ้าของได้เลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยใส่จั่งใดก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าของเยานี่ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เพราะว่าเขาไม่กินเผ็ดกันที่นี่ค่ะ อยู่นี่บ่ค่อยกินเผ็ด แต่ว่ากินเปรี้ยวพี่น้อง เรื่องความเปรี้ยวนี่ใส่บักนาวเท่าใดก็บ่พอค่ะ เขาเจ้ามักเปรี้ยวอีหลีค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำพริกแกง น้ำพริกอ่องลงไปค่ะ จักสิว่าจั่งใดนะคะพี่น้อง ถ้าสิว่าน้ำพริกแกงก็บ่แม่น มันเป็นน้ำพริกสำหรับทำน้ำพริกอ่องนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ที่จริงในตัวน้ำพริกนี่เขาเจ้าผัดใส่น้ำมันให้แล้วเด้พี่น้องนะคะ แต่ว่าเราต้องการความหอมแหน่ เรามาเพิ่มอีกค่ะ เพิ่มน้ำมันแล้วก็ผัดให้หอมอย่างนี้ค่ะนะคะ ถ้าโขลกเองนี่น่าจะมีหอมกระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกกะปิมั้ง มีบ่ บ่ฮู้นะคะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นใส่หมูสับลงไปรวนนะคะ ช่วงที่ใส่หมูสับลงไปรวนนี่ อย่าเอาไฟกลางไฟอ่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไฟแฮงหมูสับเราสิกระด้างนะคะ เวลาที่เราเอาไปกินนะคะ มันจะออกมีรสชาติแบบแข็งๆแน่นะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย กระเด็น หลังจากนั้นค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย ให้มะเขือเทศเราที่มีน้ำเฮ็ดให้หมูสับเฮานุ่มขึ้นค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ มะเขือเทศเฮาเปื่อยนะคะ พี่น้อง ขอบอกว่าสูตรนี้นะคะ พี่น้อง บ่แม่นว่าสูตรที่สิเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดขายได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันบ่เผ็ดนะคะ ถ้าพี่น้องจะเฮ็ดกินเฮ็ดอย่างนั้น สามารถทำตามใจปากเราได้ คือเพิ่มน้ำพริกแกงของน้ำพริกอ่องได้นะคะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่กินเผ็ด สีสันมันก็เลยจะออกขาวๆเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดตามใจปากคนกินเด้อค่ะ บ่เน้นสวยงามปานใดนะคะ เน้นความแซ่บค่ะ <laughs> เพราะว่าบัดเฮ็ดออกมาแล้วพี่น้อง ส่วนมันคือขาวแงแก บ่เป็นตากินแท้นะคะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานเค็มเต็มที่ แต่ความเผ็ดไม่มี แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าบ่กินเผ็ดนะคะ แล้วก็ถ้าเฮาชิมเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ามันแบบว่าบ่เผ็ดเลย บ่มีความเผ็ด เฮาก็ค่อยๆเติมลงไปก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะเติมชูรสลงก่อน เพิ่มความแซ่บ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็เติมน้ำมะขามเปียก เดี๋ยวจะเติมสัก 2 ช้อนค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลปี๊บ บ่ฮู้ว่าจักช้อนละค่ะพี่น้อง แต่ว่าเยาจะขออนุญาตใส่มือ เอาลงไปปั้นหนึ่งสิค่ะ นะคะ ช้อนโต๊ะหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ เติมน้ำปลาลงไปนะคะ น้ำพริกสำเร็จรูปทุกชนิดค่ะพี่น้อง มันจะมีความเค็มอยู่แล้ว เวลาใส่น้ำปลาให้โยโย่ไว้สักนิดนึงค่ะ บ่ว่าเมนูใดก็ซ่างนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้มะเขือเทศเราสุกนะคะ สุกเปื่อยนุ่มนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เราค่อยมาชิมรสเบิ่งค่ะ พอมะเขือเทศเราเริ่มสุกค่ะ ชิมรสดูหน่อยนึงค่ะ สามารถเติมน้ำพริกได้อีกหน่อยนึงค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามันบ่เผ็ด ประมาณนี้ค่ะ ได้อยู่ค่ะ ความเค็ม ความหวาน ความเปรี้ยวโอเคแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เหลือความเผ็ดอย่างเดียวค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวผัดให้น้ำพริกสุกคักๆค่ะพี่น้อง ตักเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ น้ำพริกอ่องทำง่ายมากแล้วก็กินอร่อยด้วยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ น้ำพริกอ่องง่ายๆบ้านๆสไตล์เยาค่ะพี่น้อง ด้วยน้ำพริกสำเร็จรูปนะคะพี่น้องนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ ผัดหมูกับน้ำพริกนะคะพี่น้อง ผัดให้หอมค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาค่ะ ชูรสใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความแซ่บความนัวนะคะพี่น้องนะคะ มักรสชาติจั่งใดใส่ลงไปให้ถูกปากเจ้าของค่ะ มักเผ็ดกว่านี้ก็ใส่น้ำพริกได้อีกค่ะ ส่วนอันนี้คือกะหล่ำ ผักกาดขาวค่ะพี่น้องนะคะ ผักที่จะกินคู่ แล้วก็กะหล่ำปลีลวกค่ะ แตงกวาค่ะ แล้วก็มะเขือค่ะพี่น้อง มีแค่นี้อีหลีนะคะ ผักเมื่อกี้เยาชิมแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ชิมกับมะเขือไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าอยากฮู้ว่า เวลาเฮากินกับผักแล้วรสชาติน้ำพริกเฮาเป็นจั่งใดนะคะพี่น้อง เฮาสิได้เพิ่มหรือปรับปรุงได้ค่ะ ปรากฏว่าแซ่บนะคะพี่น้อง ที่เยาใส่ไปนี่แซ่บนะคะ เป๊ะเวอร์ค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ มื้อนี้พาขึ้นเหนือค่ะ น้ำพริกอ่องง่ายๆ บ้านๆ สไตล์เยาค่ะ อาจจะขอโทษขออภัยคนพี่น้องภาคเหนือด้วยค่ะพี่น้อง อาจจะบ่ได้เฮ็ดเหมือนเป๊ะเวอร์ แต่ว่าขอบอกว่านี่คือสูตรสไตล์แบบว่าเฮ็ดถูกปากเจ้าของนะคะพี่น้องนะคะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ